เอานะครับ วันนี้มาอยู่กับ JOKER นะแม่งมีพวกแก๊งแก๊งหนึ่งแอดดูด้วยนะแม่งเกิดทำไมเกิดตรงนี้นี่นะครับ
ฟิลน็อตยิงตายไปตัวหนึ่งแบนทีมันจะเกิดป่ะไม่รู้
จุดเกิดของพวกแก๊ง GK นะฮะหรือว่าพวกแก๊งแบนที เดี๋ยวเรามาดูไว้นะครับ
แบน
ว่าเขาเกิดจริงหรือเปล่า
นั่นไงเกิดแล้วไงครับ
โอ้โหเกิดมาแล้วนะครับ นี่ครับดูเกิดแล้วครับไปเกิดใหม่ครับ
โอ้ยพี่จี
ไปเกิดใหม่เลยครับ
พวกแบนทีอย่างเดียวเลยเนี่ย
เฮ้ยมาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว ฮึบมันลบเต็นแล้ว แล้วใครเขายิงกู
ก็ไม่มีอะไรมากไปเกิดใหม่แล้วครับมาดูกันคลิปที่3
พี่ไม่ดูหลังเขาหน่อยมีคนยิง
หลังเขาที่พี่อยู่เปล่า
เอ้ยพวกมันไอเวนพวกมัน
เออ นั่นตายเลย
ไม่มีพี่ไม่เห็น
เวนหลบหน่อยเวน
อยู่ในบ้านหาแล้วมั้ง
โอ้โห
ออกบ้านไอ้เหี้ยพี่ออก
ไอ้ตรงบ้านไอ้ที่ท็อปอะดูไว้หน่อยดิ
เดี๋ยวดูนะว่ามันจะเกิดมาอีกหรือเปล่า
ไม่มี ฝั่งไม่มีฝั่งไม่มี หาดูละ
มันคงไม่
รอดึงดัก
ใช่จุดเกิดนะครับแอด มันคงเป็นคำสั่งวาร์ปมาแล้วล่ะอย่างเงี้ย คงไม่ใช่เส้นแล้วกัน
ถ้าเส้นก็จะมีคนเดียวที่เส้นได้อะ
โอ้เนี่ยเกิดอีกแล้วนะครับเกิดมาอีกแล้วเกิดมาแล้วแอดช่วยอธิบายด้วย เกิดมาอยู่ตรงนอกเซฟพอดีเลยครับ เอาไว้ดักจุดเกิดคนอื่นนะ
แทนเคส บนเขา สองคนตอนนี้กูดูอาการอยู่กูยังไม่อยากยิงถ้ากูยิงปั๊บกูพลาดกูตาย
เฮ้ยคือยิง มันอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวกูเอง
เออตามมา
กูเอาแชนเคสกลับไปฝากพวกมึง
ฮัลโหล
เนี่ยเกิดมาอีกแล้วนะครับนั่นน่ะครับเกิดมาอีกแล้ว เห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหม
ไม่รู้จะอธิบายยังไง
เห็นใช่